สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สองครับณสนามบินครับนาฮะครับโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นครับพี่วุฒิจะนั่ง เอ่อเครื่องจากสนามบินนาฮะเพื่อมาลงที่สนามบินดอนเมืองที่ประเทศไทยนะครับ เครื่องบินจะออกประมาณสี่โมงของโอกินาวาครับก็ถ้าเกิดเทียบกับเวลาในประเทศไทยก็ประมาณสองโมงนะครับก็จะใช้เวลาวิ่งประมาณสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงนิดๆนะฮะก็จะถึงประเทศไทยนะครับคิดถึงประเทศไทยครับอยากจะกินอาหารไทยครับนี่คือบรรยากาศครับเขาจะระหว่างทางครับที่เราจะเดินไปที่เกตไปช่องที่ไปขึ้นประตูฮะไปไปตรงงวงฮะจะไปจะไปขึ้นประตูก็จะมีเวลาเหลือใช่ไหมระหว่างทางฮะก็จะมีตู้ฮะตู้คีบคีบต่างๆเยอะแยะไปหมดฮะตุ๊กตาสวยๆหรือจะเป็นเป็นคีบตัวชีซ่าฮะชีซ่าเป็นเป็นสิงโตนำโชคมงคลฮะก็มามาคีบได้ฮะก็จะมีตั้งแต่ร้อยเหรียญ ห้าร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญฮะก็มาคีบฮะใครชอบแบบไหนก็มาเสี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันนะครับแล้วก็มาคีบเอาไปนะครับใครโชคดีก็ได้ไปนะครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้พี่พยายามถ่ายมาแบบละเอียดนะครับว่าที่สนามบินนาฮะของโอกินาวาเนี่ยเขามีอะไรบ้างระหว่างทางเป็นยังไงตั้งแต่ทางเข้ามาฮะถึงได้บอกว่ากดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับแล้วพี่วุฒิก็จะเอาสิ่งดีๆเอามาฝากทุกคนครับเห็นไหมครับนี่คือตัวชีซ่าครับเป็นตุ๊กตามงคลนะครับที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะได้กลับบ้านไปนะครับแต่ก็ต้องมาเสี่ยงเสี่ยงโชคนะครับว่ามือดีหรือว่าจังหวะดีก็คีบได้นะครับ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ฮะมาถ่ายตู้คีบให้เดี๋ยวระหว่างทางครับพี่วุฒิเห็นอะไรก็จะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับตรงนี้ก็จะมีกระจกช่องว่างอยู่นะครับพี่วุฒิเดินมาก็จะเห็นฮะเห็นสายการบินครับเห็นที่ทางที่จะขึ้นเครื่องครับเป็นงวงที่เขายื่นออกมาฮะเดี๋ยวพี่วุฒิก็ต้องไปขึ้นอย่างนี้ครับแต่เราต้องเดินไปอีกไกลอีกสักระยะนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็ถ่ายฮะถ่ายอะไรสเปซสปาฮะเอามาให้มาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับได้เห็นได้ชมครับนี่คือบรรยากาศครับสนามบินนาฮะนะครับที่โอกินาวาประเทศญี่ปุ่นครับพี่วุฒิมาฮะโอ้โหเมื่อวานนี้ก็ฝนตกวันนี้เช้ายังฝนตกครับแต่ยังดีครับฝนตกพรำๆไม่แรงนะครับก็เป็นมรสุมครับเหมือนอย่างภาคใต้ของประเทศไทยครับอันนี้ที่โอกินาวานี่ก็เป็นภาคใต้ของของประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเมืองครับเป็นจังหวัดเป็นจังหวัดโอกินาวาครับนี่เราก็มาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่านี่คือทางขึ้นนะเขาจะมีงวงฮะยื่นออกไปครับไปไปทาบกับประตูเครื่องเครื่องใช่ไหมครับแล้วเราจะเดินฮะเดินจากข้างฝามาข้างซ้ายข้างในครับแล้วก็เข้าเครื่องไปครับเหมือนกันครับเดี๋ยวพี่วุฒิก็จะไปเหมือนกันครับแต่ตอนนี้ยังไปไม่ถึงเราก็ถ่ายฮะถ่ายสิ่งครับ ในสนามบินก็เอาฝากทุกคนเห็นไหมดูพื้นนะฉ่ำไปหมดเลยครับฉ่ำประเทศไทยตอนนี้ไม่รู้ยังไงนะครับนะเพราะว่าพี่วุฒิจะออกที่นี่ประมาณสี่โมงสี่โมงก็สี่โมงที่เวลาที่ญี่ปุ่นนี่เขาจะไวกว่าประเทศไทยประมาณสองชั่วโมงนะครับเราก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปถึงบ้านก็ประมาณสักหกโมงกว่าก็นะครับ ดูเอาลอกกระโปรงกระเป๋าก็ไฟออกจากสนามบินดอนเมืองก็ก็คงประมาณประมาณสักเกือบเกือบทุ่มครับออกมาก็ไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินครับนี่คือบรรยากาศครับในทางที่จะไปขึ้นเครื่องครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้พี่ก็มามาถ่ายถ่ายทุกคนได้เห็นว่าในสนามบินมีอะไรบ้างนะวันนี้รู้สึกว่าถ่ายอย่างละเอียดตั้งแต่มาฮะตั้งแต่มาที่สนามบินดอนเมืองครับนะไม่ว่าจะเป็นที่เขตแหล่งปลอดภาษีครับ King Power อะไรต่างๆครับที่ต่างต่างประเทศก็มีครับก็มีร้านค้าปลอดภาษีนะครับเราก็เข้ามาชมครับแวะเข้ามาดูฮะหลากหลายครับมาดูสีสันฮะแต่ละประเทศนี่เขาก็จะมีอะไรอะไรที่มันไม่ค่อยเหมือนเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นตัวสถาน สนามบินตัวอาคารครับก็แปลกไปอย่างครับแต่นี่คือถือว่าเป็นสนามบินที่ที่เหมือนอย่างต่างจังหวัดเหมือนอย่างเราไปที่หาดใหญ่หรือไปที่ภูเก็ตอะไรครับไม่ใช่ว่าสนามบินที่มันเป็นแห่งชาติของเขานะครับนี่เป็นสนามบินของจังหวัดโอกินาวาครับเป็นจังหวัดทางภาคใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะฮะก็ไม่ใหญ่ไม่โตมากๆครับล้อมรอบไปด้วยทะเลฮะรันเวย์ของเขานี่ก็เป็นเป็นรันเวย์ที่ถมฮะถมพื้นดินขึ้นมาลงไปในทะเลฮะสามารถเครื่องบินก็บินแล้วก็ขึ้นไปเลยฮะนะครับสวยครับเวลาลงก็สวยงามครับแล้วเราก็มาฮะมาถึงงวงครับพี่วุฒิก็ถ่ายมาเรื่อยๆมาถึงงวงครับมาเข้ามาเนี่ยก็จะมีงวงเมื่อกี้ยื่นออกมาฮะเอามาทาบกับประตูเครื่องบินครับแล้วเราก็เดินเข้ามาภายในตัวเครื่องครับตัวเครื่องก็จะเป็นนะครับเป็นสายการบินครับนะครับร่วมทุนครับไทยแอร์เอเชียนะครับก็ลำใหญ่ลำโตครับขึ้นมาเดี๋ยวจะพาเราฮะเดินทางไปที่ ที่สนามบินดอนเมืองด้วยความปลอดภัยนะครับพี่วุฒิก็พยายามถ่ายภายในสนามบินเพราะว่าพี่วุฒิก็เดินเข้ามาตอนนี้ยังว่างๆอยู่นะครับเดินเข้ามาก็ให้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นครับก็จะมีที่นั่งครับฝั่งละสาม สามโต๊ะนะครับสามแล้วอีกฝั่งขวาก็สามทางเดินอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีแอร์สาวสวยครับใส่ชุดสีสีแดงนะครับคอยบริการพวกเราบนบนเครื่องบินนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินต่างๆครับน้ำอัดลมหรือก็น้ำเปล่านี่ก็ขวดละหกสิบบาทนะครับก็บรรยากาศก็เป็นแบบนี้มีอาหารการกินครับกล่องหนึ่งก็ประมาณสักเกือบเกือบสองร้อยบาทฮะชุดหนึ่งก็สองร้อยบาทฮะอาหารหนึ่งอิ่มนะครับบนเครื่องบินนะครับแล้วด้านบนก็เหมือนอย่างรถทัวร์อะไรฮะก็จะมีที่เก็บสัมภาระครับเราสามารถนำนะครับนำกระเป๋าขึ้นมาเองได้ครับเจ็ดกิโลนะครับก็สามารถเปิดครับเปิดเปิดลิ้นชักข้างบนแล้วก็ยัดใส่เข้าไปเลยนะครับแต่ส่วนเป้ฮะส่วนเป้และกระเป๋านี่สามารถเอาไว้ใต้ใต้ที่นั่งได้นะครับหรือว่าวางไว้บนตักนะครับเพราะว่านั่งไม่ไม่นานนะครับเพียงแค่สี่ชั่วโมงกว่าๆนั่งสบายๆชิลๆเดี๋ยวก็ถึงครับนะครับเราก็ เอ่อโหลดซีรีส์มาแล้วก็มาใช้หูฟังฟัง เปิดมือถือครับแต่ว่าเขาห้ามโทรนะครับเพราะว่าจริงๆไม่ห้ามเขาก็เหมือนว่าพอขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะล็อกครับไม่สามารถจะจะโทรไปไหนได้นะครับเราก็มีซีรีส์ก็ก็เปิดซีรีส์ซีรีส์ดูนะครับโดยที่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช้ใช้ความจำในเครื่องเราครับและนี่คือบรรยากาศครับเราออกจากที่โอกินาวามาครับตอนนั้นสี่โมงกว่าใช่ไหมบินมาเรื่อยๆครับท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสครับขึ้นมาแล้วนะครับเราขึ้นมาข้างบนข้างบนนี้จะไม่มีฝนนะครับเพราะว่าฝนมันมันจะตกอยู่ใต้ใต้เมฆก้อนเวลาเครื่องบินมันบินเหนืออยู่ก้อนเมฆใช่ไหมครับมันจะไม่ไม่ไม่มีฝนมาโดนเรานะครับฝนจะตกอยู่ใต้ล่างเมฆเนี่ยมันจะ เออเมฆมันจะเกาะตัวฮะแล้วก็แล้วก็กลั่นตัวเป็นเป็นหยดน้ำแล้วตกมาเป็นน้ำฝนครับมันจะอยู่ใต้ก้อนเมฆนี้ตอนนี้เราเหมือนอย่างว่าเราขึ้นมาฮะเหมือนอย่างมาบนบนยอดเขาบนภูเขาสูงแล้วเรามองลงไปเห็นทะเลหมอกครับเห็นไหมครับพี่วุฒิอยู่นั่งอยู่ตรงกลางๆตรงตรงเอ่อหน้าต่างครับก็เราถ่ายมาเห็นปีกนะครับนี่คือแอร์เอเชียครับไทยแอร์เอเชียครับก็จะเห็นเนี่ยก็จะมีป้ายบอกอยู่ครับด้านล่างครับเป็นปุยปุยขาวๆเห็นไหมเหมือนอย่างทะเลหมอกเดี้ยเลยครับนะครับยามหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนครับหลังฝนตกครับเราขึ้นไปบนยอดเขาใบบนภูต่างๆแล้วเรามองลงมาครับมองลงมาก็จะเห็นนะเป็นสีขาวอุยอุยขาวๆเนี่ยนี่มันคือฮะเป็นก้อนเมฆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปภูเขาเขาจะเรียกว่าทะเลหมอกฮะทะเลหมอกแต่นี่เป็นก้อนเมฆครับสมัยก่อนพี่วุฒิก็ไม่รู้นะนั่งเครื่องบินใหม่คิดว่าเอ้ยเราขึ้นไปฝนมันคงตกมาโดนเครื่องบินไม่มีนะครับนะครับฝนมันตกใต้ก้อนเมฆนะครับเพราะว่าก้อนเมฆมันต้อง เกาะตัวครับเกาะตัวกันแล้วก็แล้วก็ อิ่มอิ่มเนี่ยเหมือนอย่างว่ามันมันก็เรียกว่าอิ่มตัวแล้วมันก็ กันตัวเป็นเป็นหยดน้ำตกลงไปชั้นล่างครับฉะนั้นครับเครื่องบินก็บินด้านบนครับจะไม่ไม่โดนฝนนะครับนะครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ครับมาเรื่อยแดดก็ค่อนข้างจะร้อนเหมือนกันนะครับฝั่งที่พี่วุฒินั่งอยู่เนี่ย เราก็ต้องเปิดเปิดหน้าต่างบ้างปิดหน้าต่างครับนี่คือช่วงไอพ่นครับเป็นพัดลมครับพัดลมพัดลมมหาศาลมันไม่น่าไม่น่าเป็นไปได้นะครับมีพัดลมอยู่อยู่ตรงปีกครับสามารถดันฮะดันให้เครื่องบินหูหนักไม่รู้กี่กี่ร้อยตันเนี่ยสามารถบินขึ้นมาได้นะครับคนเรานี่เก่งจริงๆเลยครับนี่บรรยากาศครับดูสิครับท้องฟ้าแจ่มใสสวยงามมากๆเลยครับพี่วุฒิก็พยายามถ่ายฮะเก็บรายละเอียดต่างๆครับนะการที่มาเรามาเที่ยวเนี่ยเราก็เก็บรายละเอียดต่างๆเอามาฝากทุกคนครับที่ยังไม่เห็นที่ยังบางคนยังไม่มีโอกาสขึ้นมาบนเครื่องบินครับพี่วุฒิก็เป็นเป็นผู้ให้ครับผู้ให้ผู้เหมือนอย่างว่าทุกๆคนที่มาดูคลิปของพี่วุฒิหรือว่ามากดติดตามพี่วุฒิไว้เนี่ยเหมือนอย่างว่าเราได้มาเที่ยวทริปกันด้วยกันนะครับไปไหนเราไปกันด้วยกันนะครับไปเที่ยวทริปกันนะครับนะครับพี่วุฒิจะไม่พาไปที่อโคจรไปทางที่ไม่ดีนะครับเราจะพาไปที่ดีๆครับไปที่มีความสุขแล้วที่แปลกๆนะครับเจริญหูเจริญตาครับนี่คือบรรยากาศของบนเครื่องบินนี่หน้าต่างเครื่องบินนะครับถ้าเกิดเราดึงดึงแผ่นลงมาก็จะปิดนะครับข้างบนจะมีตัวดึงออกมาดึงลงมาก็ปิดแล้วเราจะมองเห็นออกไปภายนอกครับก็ก็ นิ่มเสียงนิ่มๆครับนะมาเครื่องบินเที่ยวนี้ไม่มีการตกหลุมอากาศครับบินนิ่งเลยเวลาเรากินข้าวนี่ไม่ต้องกลัวฮะวางของไม่มีการกระไม่มีการกระชงกระชอกเหมือนอย่างนั่งรถใช่ไหมครับนั่งรถจะมีตกหลุมตกหลุมหลุมอะไรบ้างแต่บนเครื่องบินนี่นั่งมันนิ่มเลยฮะเสียงก็สบายสบายเย็นฉ่ำสบายสบายนะสามารถมองลงไปด้านนอกครับและเรามาถึงประเทศไทยครับแถวนี้ก็คงแถวประมาณสักสักรังสิตหรือไม่อยุธยาครับมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวเรามาผ่านปทุมเพื่อว่าเราจะมาลงที่สนามบินดอนเมืองครับเห็นไหมครับช่วงนี้มันก็ จะมีไอมีเมฆลอยฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วจะมีแม่น้ำเจ้าพระยาจุดไหนพี่บุ๊กก็ไม่รู้เลยเนี่ยตรงนี้มันจะมีสะพานน่าน่าจะใกล้อยู่แถวแถวปทุมไม่ปทุมก็ ใกล้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลงที่ดอนเมืองใช่ไหมครับเห็นเราจะเห็นทางทางอยู่ด้านล่างแล้วเห็นบ้านคนเยอะแยะไปหมดเลยครับน่าจะแถวนวนครหรืออะไรเนี่ย ประตูน้ำพระอินทร์อะไรต่างๆ วิ่งมาครับ แล้วก็มาถึงฮะนี่ แต่มาเที่ยวนี้ฮะเครื่องบินไม่สามารถไปไปจอดที่งวงได้ฮะต้องมาจอดกลางลานครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีรถบัสสีแดงอยู่ที่รออยู่ข้างล่างครับ รับเราไปที่ที่เอ่ออาคารผู้โดยสารนะครับ เพื่อว่าจะไปตรวจคนเข้าเมืองอะไรต่างๆนานาตรงนู้นแล้วก็ไปรับกระเป๋าครับ นี่ครับเราก็รถรถบัสก็พามาถึงอาคารหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นมาฮะแล้วเราก็มารอรับกระเป๋าฮะเพื่อเดินทางกลับบ้านนะครับ วันนี้ครับพี่วุฒิกราบสวัสดีครับพี่วุฒิพาไปเที่ยวโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชม